มาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสานกันต่อนะครับ ซึ่งนอกจากลุ่มน้ำมูลที่น้ำท่วมนานนับสัปดาห์แล้ว ตอนนี้จังหวัดในภาคอีสานตอนกลางแถบลุ่มน้ำชี C-Site Special ก็มีการรายงานพื้นที่น้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามสถานการณ์กับคุณณัฐยาสิมพาครับ ก็มีการรายงานเข้ามาต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ หลายพื้นที่ยังน่าเป็นห่วงนะคะ ทั้งอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบางจุดเนี่ยน้ำยังท่วมสูง ในลุ่มน้ำชีตอนนี้ก็ได้เริ่มได้รับผลกระทบที่จังหวัดหนองบัวลำพู มหาสารคาม ขอนแก่น แล้วก็ร้อยเอ็ดค่ะ เริ่มต้นเช้านี้มีรายงานพิกัดน้ำท่วมจากบ้านโคกกลาง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ หลังจากเขื่อนมีปริมาณน้ำกักเก็บในเกินความจุนะคะทำให้เอ่อท่วมหมู่บ้านที่ตั้งอยู่แนวเหนือเขื่อนหลายชุมชน ซึ่งบ้านโคกกลางเนี่ยบางหลังคาเรือนค่ะ ต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย แล้วก็อพยพประชาชนออกมาบางส่วนค่ะ สิบตำรวจเอกจิรวัฒน์สมศรีโยค่ะ รับบทนักข่าวพลเมือง สำรวจแนวสันเขื่อนที่อำเภอโนนสังค่ะ ส่งภาพร่วมสื่อสารจากจุดที่หน่วยงานและชาวบ้าน ช่วยกันวางกระสอบทรายค่ะ เสริมสันเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมตัวอำเภอ ซึ่งยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
น้ำได้ ชนแนวกระสอบทรายแล้วนะครับ ของสันเขื่อนอำเภอโนนสังของเฮา นะครับ ตอนนี้ ประชาชนพี่น้องโนนสังกำลังซอยกัน ก่อกระสอบทรายนะครับ เพื่อเป็นแนวกันน้ำ ตอนนี้ระดับน้ำก็ประมาณนี้ครับ เริ่มปิมๆ ข้ามถนนมาแล้วครับ น้องลาสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อันนี้แม่นถนนเก่าบ่นี่น้องลาเส้นนี่ ถนนนั่นบ่นี่ ป้าถนนกลายเป็นคลองน้ำแล้ว ครับผมตอนนี้ถนนกลายเป็น คลองน้ำเรียบร้อยนะครับ เป็นระนาบเดียวกันกับระดับน้ำเขื่อนแล้วครับ
อีกพิกัดใต้เขื่อนอุบลรัตน์ห่างออกมาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ชาวชุมชนโนนหนองลาดอำเภอน้ำพองก็ได้รับผลกระทบจาก การเร่งระบายน้ำทำให้ลำน้ำพองเนี่ยเอ่อล้นท่วมชุมชนซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นกันค่ะ
หมู่ห้าถูกตัดไฟแล้ว ท่วมหนักเลย
เรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าสูงระดับหนึ่งอ่ะประมาณเมตรกว่าๆ ในถนนกลางบ้านเมตรกว่าละ อันแถวแถวนี้คือแปลงหน้าพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ตอนนี้น้ำท่วม ในระดับไฮหน้านี่ประมาณสองเมตรแล้ว สองเมตรแล้ว เขาเขาบักย่างงามเลยน้ำท่วมอยู่ใต้น้ำไม่ตะเข่า ซึ่งกำลังออกห่วงนะครับกำลังออกห่วง พวกพืชผักก็เรียบร้อยไปละ ก็จะเหลือต้นกล้วยเขียวๆอยู่ก็ถือว่าตายแล้วเด้ สิบห้ามื้อมันจะตายหมดเลยถ้าน้ำท่วมเงามันสิบห้ามื้อ ตายหมดเลยรากเน่าเพียงแต่ว่าต้นมันยังเขียวอยู่
ข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้ เก้า ตุลาคมค่ะ ระบุว่าเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างและได้ระบายออกวันละ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งจะทำให้น้ำในลำน้ำพองและก็ลำน้ำชีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทั้งในอำเภออุบลรัตน์แล้วก็อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตลอดจนจังหวัดท้ายน้ำด้วยนะคะส่วนในพื้นที่อำเภอโนนสังค่ะ ก็มีการประกาศอพยพประชาชนแล้วก็ทรัพย์สิน เนื่องจากน้ำในเขื่อนเนี่ยเข้าสู่ระดับวิกฤตแล้วค่ะ พิกัดต่อมายังมีรายงานแบ่งปันความช่วยเหลือนะคะ จากนักข่าวพลเมืองเยาวชนอีสานตุ้มโฮม และชาวบ้านทรงเลงค่ะ ที่ทำแจ่วบองและนำส่งของใช้จำเป็นไปแบ่งปันผู้เดือดร้อน ในตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านเนี่ยกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูงนานนานนับสัปดาห์ค่ะ
พี่น้องมื้อนี้นะคะเฮาอยู่ที่ตำบลบัวน้อยนะคะเส้นทางที่เฮาสิไปนี่คือบ้านเทินนะคะตอนนี้นะคะ สิบเอ็ดหมู่บ้านนี่ถูกล้อมด้วยน้ำนะคะบ่สามารถที่เดินทางโดยรถยนต์ได้นะคะเดินทางโดยเรือนะคะพ่อแม่พี่น้อง กำนันเพิ่นบอกว่าพื้นที่การเกษตรนี่สองสองหมื่นกว่าไร่นะคะเสียหายเบิดคือทั้งชาวบ้านนี่บ่สามารถที่จะคันน้ำสูงอยู่ซ้ำนี่นะคะเขานี่กำที่กำลังตั้งท้องนี่คือสิใต้เบิดนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องเจ็บป่วยสิไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแล้วก็สิต้องไปที่โรงพยาบาลยางชุมน้อยเท่านั้นนะคะ
มันเป็นปัญหาเรื่องอุปสรรคในการเดินทางเนื่องจากบัวน้อยเราเป็นเกาะนะครับเพราะว่าการช่วยเหลือจะเข้าถึงยากลำบาก อ่าด้วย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 ความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่า มีคนแจ้งความประสงค์จะช่วยเหลือเราหลายๆหน่วยงานนะครับแต่ ด้วยด้วยอุปสรรค การจราจรเข้าไม่ได้นะครับต้อง ใช้ระยะ ทางโค้งไกลนะครับประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ท่วมได้จักมือละย่ายนี่
อุ้ยย้ายจากเฮือนมาก็เป็นอาทิตย์เลยจ้ะ
บ่บ่ กินแจ่วปลาแดกแล้วเป็นจังไดแน่
แซ่บอยู่มีแห้งดี
อืม
ค่อยได้กินแจว
ค่ะ
มันน่ะกินข้าวกับบ่แซ่บมันเลยกินแจวบ่มีผักมีหยังกินแต่มาม่าจ้ะ
คุณยายบอกว่าแซ่บหลายอารมณ์ดีเลยค่ะ ได้กินอาหารถูกปาก เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แม้น้ำท่วมจะคลี่คลายลงแล้ว แต่พบว่าผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยมีภาวะเครียดหลังจากน้ำท่วมนะคะ จากนี้นอกจากการฟื้นฟูด้านกายภาพแล้ว เรื่องของการฟื้นฟูสภาพจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ มูลนิธิพัฒนาผู้สูงอายุ โดยชมรมอาสาสมัครผู้สูงอายุที่บ้านและชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าวังตาลจังหวัดเชียงใหม่ เขาลงพื้นที่มอบอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรคและให้กำลังใจคุณตาคุณยายที่นั่นด้วยค่ะ
มูลนิธิเนาะพัฒนางานผู้สูงอายุที่คนนั้นเจ้าเนี่ยกับเปิ้ลนะ
เปิ้ลดูแลผู้สูงอายุ
เจ้า ดูแลผู้สูงอายุเนาะ
เออ ก็กำลังมีของนิดๆหน่อยๆไม่เป็นกำลังใจกัน
แบ่งแบ่งกัน
เออ
นะแม่เนาะช่วยกันอันนี้จะเป็นผงซักผ้านะแม่เนาะ ผงซักผ้าเนาะแล้วอันนี้จะเป็นยาฆ่าเชื้อที่เชื้อราอย่างเขาแก้น้ำอย่างบางครั้งเป็นหอยนะแม่เนาะก็อยู่ที่มีสุขกันก็ผู้สูงอายุบ้านเฮาไว้เนาะว่าน้ำท่วมเนี่ยเป็นจะได้พ่องอะไรกันเครียดก่อเนี่ยเนาะเจ้าเครียดก่ออันนั้นเครียดก่อ
ที่เป็นหออย่างเงี้ยนะ
เครียดไม่เครียดอะฮะเครียดก็ได้เข้าบ้านนะกะอืม
มาเข้าบ้าน ขึ้นอยากเพียวไอ้เนาะ
อืมก็อยากจะเที่ยว
เจ้า
นั่นละเออมาละ
อืม
อันนี้ครั้งแรกก็ว่าครั้งที่สอง
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งแรกมาใดแม่
ห้าสิบสี่จ้ะ
อ๋อ แล้วอันไหนนักกว่ากัน
ห้าสิบสี่นะกว่า
อ๋ออันนี้ยังปอนี่เนาะ
แต่อันนี้หมื่นกว่า
นี้การให้กำลังใจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ค่ะอาสาสมัครเขายังเดินสำรวจสถานที่พัก พบว่ายังมีเศษขยะโคลนที่ไหลมากับน้ำซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะทำความสะอาดได้ยากลำบาก เพราะบางครอบครัวลูกหลานไปทำงานข้างนอกค่ะ จึงอาจจะต้องขอความช่วยเหลือไปยังอาสาสมัคร และหน่วยงานในพื้นที่ช่วยทำความสะอาดค่ะซึ่งในระยะยาวเนี่ยต้องวางนโยบายการรับมือเพื่อดูแลผู้สูงอายุในสถานการณ์ภัยพิบัติด้วยค่ะ อีกพิกัดต่อมาค่ะ ต่อกันที่ภาคกลางนะคะ น้ำท่วมหลายพื้นที่ยังน่าเป็นห่วงค่ะ หลังเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่ สามพันเก้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนค่ะ คุณแพรวพชิชาเสือหันค่ะ ปักรายงานจากป่าโมกจังหวัด ขออภัยค่ะ ปักรายงานจากอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง แล้วว่าหลังจากพนังกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาพังเนี่ยทำให้น้ำไหลเข้าคลองบ้านสาย เกิดน้ำท่วมฉับพลันในตำบลตำบลโรงช้าง ซึ่งหลายวันแล้วเนี่ยน้ำก็ยังไม่ลดเลยค่ะ ชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปขุดถนนบริเวณต้นคลอง ชลประทานหมู่หนึ่งรอยต่อหมู่สองเพื่อให้น้ำ เพื่อให้น้ำได้ระบายออกไปยังทุ่งรับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ น้ำไหลแรงเร่งระบาย คลิปนี้รายงานจากคุณเพทายพุ่มพฤกษ์ค่ะ จากบริเวณต้นคลองชลประทาน บ้านชาวบ้านเขารวมตัวกันขุดถนน ซึ่งล่าสุดถูกน้ำกัดเซาะจนขยายกว้างขึ้นเกือบ สิบ เมตรค่ะคุณผู้ชมทำให้ไหลลงไปพื้นที่ฝั่งทุ่งรับน้ำซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตร มีทั้งนาข้าวที่เก็บเกี่ยวไปแล้วบางส่วน สวนกล้วย สวนผลไม้ แล้วก็บ่อปลาพื้นที่รวมประมาณ สองหมื่น ไร่ค่ะ ส่วนทิศทางน้ำหลังจากนี้จะไหลกระจายไปยังพื้นที่ตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน และไหลไปรวมกับทุ่งรับน้ำบางกุ้ง อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกพิกัดที่โรงเรียนวัดจุฬามณีค่ะ ตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่พักชั่วคราวสำหรับคนที่ถูกน้ำท่วมและผู้ป่วยติดเตียงนะคะคุณสันติชมยงนักข่าวพลเมืองรายงานว่าทีมแพทย์แผนไทยคลายทุกข์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เขารวมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในด่านหน้า ได้ออกให้บริการเชิงรุกกับชาวบ้านค่ะ รวมทั้งประสานและส่งต่อข้อมูลกับโรงพยาบาลต่างๆ เร่งกรณีเร่งด่วนฉุกเฉินหลังที่ถูกน้ำท่วมเข้าเกือบสามเดือนแล้วค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
ค่ะ รวมถึงนักข่าวพลเมือง C-site เองก็ยังปักหมุดแล้วก็สื่อสารกับกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับก็เดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันต่อเพราะว่าในพื้นที่อยุธยาเองรวมถึงลุ่มภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานหลายพื้นที่ระดับน้ำนี่ยังคงสูงอยู่เลยนะครับหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์ฝนด้วยเชื่อว่าวันนี้หลายพื้นที่น่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับขอบคุณคุณนาตยาครับ
ใช่